สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวเอสเนเจอร์นะครับ วันนี้ผมจ่าเอกวิโรจน์ สงวนชมนะครับ ก็มากับน้าสุคนนะครับ หุ้นส่วนทางธุรกิจกับเอสเนเจอร์นะครับ วันนี้จะพามาเยี่ยมสวนลุง
ลุงแอด
ลุงแอดนะครับ ที่บ้านหินแร่หมู่
หมู่เจ็ด
หมู่เจ็ดตำบลท่ากระดานอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับ วันนี้เรามาเยี่ยมแปลงมันสำปะหลังนะครับของลุงแอดที่ปลูกได้กี่เดือนแล้วครับลุง
สามเดือนกว่า
สามเดือนกว่าๆนะครับ ฉีด เอส แมทริกซ์ ไปแล้วกี่ครั้งครับ
สองครับ
สองครั้งใช้สูตรไหนบ้างครับลุง
สูตรหนึ่งสูตรสอง
สูตรหนึ่งกับสูตรสองนะครับ นี่คืออ่าสภาพต้นมันสามเดือนกว่านะครับ ดูนะครับ ความสูงนะครับ
สามเดือน
ดูครับ สิ่งที่แตกต่างครับลุงเห็นอะไรเห็นอะไรแตกต่างจากจากทั่วไปมั้งครับ ที่เคยใช้
ใบใหญ่
ก็ใบมันใหญ่ครับเขียว
เขียวเนาะเขียวแบบเป็นมันๆใช่ไหมครับลุง
ครับ ครับ ครับต้นสมบูรณ์ด้วยครับ
สมบูรณ์ด้วย
สามเดือนกว่า
ครับ
อืมสามเดือนกว่า แล้วทุกปีนี่ลุงปลูกมันนี่ลุงใช้ปุ๋ยเคมีได้แบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยใช้ครับ
ไม่เคยใช้ได้แบบนี้เลยใช่ไหมครับ
ครับเพิ่งมาใช้ปีนี้แหละครับ
อืม
ครับ
ครับผม เดี๋ยวเราจะลองมาดูหัวดูนะครับ มาคุยดูหัว เดี๋ยวให้ลุงแอดนะครับ คุยดูว่ามันออกหัวได้ใหญ่จริงไหมครับ เชิญครับลุงแอดครับดูต้นต้นนี้ก่อนเลยครับ นี่อ่า ครับครับ
อือหือ
ค่อยๆครับลุงครับเดี๋ยวมันสะเทือนครับ
ค่อยๆเดี๋ยวมันจะแตกอย่าให้อย่าให้เปลือกมันแตก
ด้านซ้ายครับลุง
ค่อยๆอย่าให้เปลือกมันแตก
ดูนะครับ นี่คือมันสามเดือนนะครับ
โอ้โห
เอาออกมายาวๆ คือให้มันเห็นชัดๆนะลุงครับ มาทางนี้ครับ
อืม
ค่อยๆค่อยๆมันอย่าให้มันแตกมันมันถ้าแตกแล้วมันจะ
อ่า เห็นไหมครับ อันนี้เขาเรียกมันพันธุ์อะไรครับลุงพันธุ์นี้
ไอ้นี่ไอ้เกษตรพวงครับ
เกษตรพวง อ่ะเดี๋ยวดูอีกสักกองนะครับ ดูอีกกองกองถัดไปครับลุง อ๋อ
ใบใบมันดีเนาะใบมันมันเงาดีนะสวยเนี่ยใบมันเริ่มเลย
เงาอยู่ไหน เงา อ่า นู่นนะครับ หัวจะอยู่ลึกนิดนึง
สามเดือนกว่า
ครับ เพราะอันนี้เสียบมันลึก
อือหือ
อ่า นี่เสียบลึกไปนะครับโอเค
ครับ
สามเดือน
ครับกบเลยนะครับ
สามเดือนยังได้ขนาดนี้นะโอ้โห
อันนี้คือ ผลิตผลจาก S Matrix นะครับ เขาว่าสูง
โคตรดินร่วน
ลุงเขาบอกว่า
ดินเออขุดง่ายด้วย
ดิน สิ่งที่ได้จากนี้คืออะไรครับลุง
เออเอามือแทงก็เข้าแล้วว่ะ
อืม ดินร่วนด้วยใช่ไหมครับ
ดินมันร่วนซุยด้วยเลยเนี่ยเนี่ยเจ้าของสวนเขาบือกเองทำไมดินมัน
อ ม นะครับ S Matrix นอกจากช่วยในการเจริญเติบโตแล้วยังช่วยในการบำรุงดินด้วยนะครับ
เออ เอามือแทงเอามือแทงก็เข้า
โอ้ชัดเจนเลย มันสามเดือน สูงท่วมหัวครับ อืม